3 4ไก่ย่างแม็ก ไก่ย่างแม็ก มันคืออีตายมันคืออีตายเฉียดปีกซ้ายเฉียดปีกขวา ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
อ้าวไก่ย่าง
ขอบคุณทุกคนค่ะ หลังจากที่มีไก่ย่างได้หนึ่งแล้วนะเงินเราก็จะหมด นะคะเดี๋ยวเราจะทำการรวมเงินกัน ทีนี้เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะรวมเงินพร้อม3 4รวมเงินรวมเงินวันนี้เธอจะให้ดีอย่าให้เกินอย่าให้ขาดแต่งหญิงนั้นเป็น1 บาทแต่งหญิงนั้นเป็น1 บาทแต่งชายองค์อาจเป็น50 สตางค์
สังเกตโค้ดของเรา
สังเกตนะคะแต่งหญิงนั้นมีค่า1 บาทแต่งชายองค์อาจมีค่า50 สตางค์
อย่างนี้ก็มี
อย่างนี้ก็มีค่า50 สตางค์ ขอให้ทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะรวมเงินพร้อม3 4รวมเงินรวมเงินวันนี้เธอจะให้ดีอย่าให้เกินอย่าให้ขาดแต่งหญิงนั้นเป็น1 บาทแต่งหญิงมีค่า1 บาทแต่งชายองค์อาจมีค่า50 สตางค์รวมเงินที่ได้3 บาท ข้างนี้
แบบนี้เป็นต้น
เดี๋ยว ทีนี้โกง
ไม่ได้โกง เราวัดกันจนแยกกันไม่ออก
อันนี้ตัวอย่าง รวมเงินรวมเงินวันนี้จะให้ดีอย่าให้เกินอย่าให้ขาดแต่งหญิงมีค่า1 บาทแต่งหญิงมีค่า1 บาทแต่งชายองค์อาจมีค่า50 สตางค์ รวมเงินที่ได้7 บาท พี่เมย์โดน
สวัสดีเขา
1 บาท 2 บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาท 6 บาท 7 บาท
กลุ่มนั้นไง
งงมาก รวมเงินรวมเงินเงินนี้จะไม่มีอย่าให้เกินอย่าให้ขาดแต่งหญิงมีค่า1 บาทแต่งหญิงมีค่า1 บาทแต่งชายองอาจมีค่า50 บาท รวมเงินให้ได้10 บาท
โดนโดนโดน ได้ไปก่อนค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆเช็คค่อยๆเช็ค ค่อยๆเช็คทีมไหนโกง ทีมนี้น่าสงสัยมาก 1 2 3 4 5 6 7 8มันมีแค่9.50 บาทหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 8.50 อ่ะ แล้วก็กินไปแล้วนะคะเราไม่มีเงินเงินเราก็รวมได้แล้วกินแล้วก็ต้อง เกมต่อไปนะคะชื่อว่าเกมส้วมสองคนจะจับมือกันแบบนี้ จับมือกัน แล้วจะมีคนอยู่ตรงกลางหนึ่งคนนะคะ อ่ะทีนี้ ส้วมทำส้วมก่อนทำส้วมแล้วก็มีขี้อยู่ตรงกลาง โอเคไหมคะ เนี่ยสองคนนี้คือส้วม แล้วสองคนนี้คือขี้ นะคะ มันจะมีศัพท์อยู่สามคำ
ต้องไปสาธิตตรงนู้นอ่ะ
ถ้าหนูพูดคำว่า ส้วมแตก ให้ขี้อยู่เฉยๆให้ขี้ช้างอยู่เฉยๆแล้วส้วมเนี่ยก็จะต้องย้ายไปหาขี้ก้อน
ไอ้ขี้ช้างอยู่เฉย จับมือไว้ด้วยนะ
ก็คือสลับกัน นี่คือส้วมแตก นะคะเข้าใจไหมคะถ้าจะบอกว่าขี้แตก ส้วมอยู่เฉยๆแล้วขี้ก็จะย้าย แล้วถ้าบอกว่าส้วมระเบิด ทุกคนเนี่ยก็จะแตกกระจายไปหมดแตกกระจายแตก ก็ไปหาส้วมกับขี้ใหม่เข้ามาแตก ส้วมสามารถเปลี่ยนเป็นขี้และขี้สามารถเปลี่ยนเป็นส้วมได้ เข้าใจไหม ขี้ โอเคไหมคะทุกคนลุกขึ้นจับกลุ่มส้วมกับขี้เลยค่ะ ส้วมส้วม ขี้ขี้ขี้ฝนตกเลิกงามยามดีฝนตกเลิกงามยามดีวันนี้ขี้จะระเบิดส้วมส้วมแตก รอบสาธิตรอบสาธิตอย่าเพิ่งตกใจ ทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะ ส้วมส้วมส้วมขี้ขี้ขี้ฝนตกเลิกงามยามดีฝนตกเลิกงามยามดีวันนี้ขี้จะระเบิดส้วม ขี้แตก
เราจะขี้สองก้อนสองคนก็ได้ จะรอเราจะมีก่อน
ส้วมส้วมส้วม ขี้ขี้ขี้ฝนตกเลิกงามยามดีฝนตกเลิกงามยามดีวันนี้ขี้จะระเบิดส้วมส้วมระเบิด เดี๋ยว ทีมนี้ มีขี้สองตัว ขอเชิญทีมนี้นะคะ เชิญ
เชิญ
เชิญสองคนนะคะเชิญค่ะ
ที่ นะคะผู้โชคดีนะ
อาจากผู้ชายหญิงนะคะ ใครก็ได้
ผู้หญิงเราต้องเป็นเรื่องวิ่ง
ขยับมาทางนี้ฮะขยับมาทางนี้อย่าไปซ้อนกันครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะขโมยซีนเนาะ
มันจะ ใช่เดี๋ยวจะกลายเป็นภาพ 3D แล้วจะมองแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วย
กล้วยส้ม กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้ม โอเคไหม อ่ะเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมอ่ะเราหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน นะกล้วยไปข้างหลังก่อนนะแล้วส้มมาข้างหน้า นะ ส้มแรงๆนะขอส้มแบบแรงๆ ฝั่งไหนก่อนก็ได้แต่ขอให้ส้มไปข้างหน้าก็พอ ขอให้แม่น อ่ะพร้อม 3 4แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล ส้ม